วิดีโอที่แล้ววิดีโอที่แล้วผมได้นำเสนอวิธีการสร้าง list เมนูขึ้นมา สาม เมนู เมนูแรกเพื่อให้ลูกค้าพิมพ์คำว่าขอเมนู กลับมาทาง ไลน์ Official ของเรา เมนูที่ สอง คือให้ลูกค้าสามารถกดโทร มาที่ร้านเราได้ เมนูที่ สาม คือสามารถกดนำทางมาที่ร้านเราได้ผ่าน Google Map หรือ Map อื่นๆ เข้ามาได้ คราวนี้ถ้าลูกค้ากดเลือกเมนูมาแล้วส่งข้อความมาเป็นเมนู ขอเมนูมาให้เรา เราต้องการให้มันเกิด Auto Response กลับไปหาลูกค้า และส่งรูปภาพ เพื่อส่งรูปภาพเมนูอาหารเมนูกาแฟของเรากลับไป อันนี้เราจะมาเริ่มลองเริ่มสร้างตัว Auto Response กัน ขั้นตอนแรก Auto Response จะ support เฉพาะโหมดของ bot เราต้องเปิดให้เป็นโหมดบอทก่อนเพราะเดิมจะเป็นโหมดแชท เสร็จแล้ว เราจะทำการสร้าง Auto Response Message ตอนนี้ข้อความ default ถ้าเราไม่มีการตอบกลับไป มันจะมีข้อความแบบนี้เข้ามาพอเราเปิด Auto Response กลับมา โอเค งั้นผมจะขออนุญาตที่จะแชร์หน้าจอบนมือถือให้ด้วย จะได้เห็นภาพ ข้อความนี้จะถูกเกิดขึ้นตอนไหนเมื่อเราเปิดบอทขึ้นมา เปิดทำงานโหมดบอทขึ้นมา
มิสเตอร์บี
โอเค ข้อความนี้จะเกิดขึ้นมาเมื่อเราพิมพ์อะไรก็แล้วแต่เข้าไป เปิดโหมดบอทเปิด on ขึ้นมา on ขึ้นมาแล้ว เปิดบอทการทำงานเป็นโหมดบอทแล้ว แล้วก็ enable auto response ขึ้นมา โอเค N step แรกเราต้องเปิดเป็นทำงานบอทโอเคแล้วผมขอทวนอีกครั้งนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะเปิดโหมดด้านมุมขวาบน เราจะมีให้เปิดว่าเป็นโหมดบอทหรือเป็นโหมดแชทเดิมจะ default เป็นโหมดแชทมาให้ เราจะเปิดเป็นโหมดบอทพอเปิดโหมดบอทเสร็จเราจะเปิดใช้ฟังก์ชันของการที่จะเปิดให้มันเกิด Auto Response ทำสองอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นบน ไลน์ โอ เอ ของเราคือพอลูกค้าพิมพ์ข้อมูลอะไรมาก็แล้วแต่จะมีข้อความตอบกลับไปตามที่เราใส่ไว้ในตัว Auto Response ซึ่งตอนนี้ใส่ default ก็คือทุกทุกข้อความที่พิมพ์มาเราไว้ตอบกลับภายในกี่นาที ระบบจะตอบกลับไปแบบนั้น ดูตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าเราพิมพ์อะไรไปก็แล้วแต่จะมีข้อความตอบกลับมาด้วยตัว default คราวนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราต้องการมากกว่าคำว่า default ตัวนี้ เราก็สามารถที่จะ off mode default ไป แล้วก็สร้าง new message ขึ้นมา อย่างเช่นใน list menu ของเราจะมีการกด list เมนูแรกของเรามันจะพิมพ์ข้อความว่าขอเมนู เราก็จะสร้าง keyword ถ้าเป็นขอเมนูให้นะฮะโอเค ขอเมนู ถ้าลูกค้าพิมพ์มาว่าคำว่าขอเมนูมา เสร็จแล้ว use keyword ขอเมนูเข้ามานะฮะเราจะส่งรูปภาพของเมนูไปให้ลูกค้า ผมก็มีเราก็เตรียมไฟล์รูปภาพของเมนูกาแฟของเราเข้าไปให้ลูกค้า แล้วก็มีข้อความตอบต่อท้ายไปว่า เลือกเมนูที่ท่านชอบ แล้วพิมพ์ชื่อ แล้วสั่งเลยสั่งเลยครับนะฮะแล้วก็มีอีโมจิซะหน่อยเพื่อดูแล้วกุ๊กคลิกกุ๊กคลิกดี มีเค้กนะฮะ coffee มีไหมมีเค้ก coffee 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 แก้วกาแฟนี่ไง coffee โอเคเราจะมีตัวอย่างของหน้าจอที่เราจะส่งไปก็คือประมาณนี้จะมีส่งตัวเมนูพร้อมกับข้อความเลือกเมนูที่ท่านชอบแล้วสั่งเลยครับโอเคประมาณนี้ถ้าเสร็จเรียบร้อยเราก็จะ save พอ save ปุ๊บให้ลูกค้าพิมพ์คำว่าขอเมนูผมจะไป test ตอบให้ดูนะฮะโอเค ผมกดมาเพื่อขอเมนูปุ๊บระบบจะตอบส่งเมนูกลับมาพร้อมบอกให้เลือกเมนูเลยครับลูกค้าก็สามารถจะเปิดดูรายการเมนูของเราว่ามีรายการอะไรบ้างราคาเท่าไหร่งานนี้ก็จะถือว่าภารกิจของการทำ list เมนูเพื่อเพิ่มช่องทางการขายให้สะดวกขึ้น ก็จบเพียงเท่านี้ครับ